สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ พอดีว่าพี่ๆนักลงทุนท่านอื่นเนี่ยเขาติดภารกิจกัน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำนะครับ แล้วก็แนะนำจุดเข้าซื้อจุดขายทำกำไรทองคำนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคม 2565 เช่นเคยครับ ทองคำยังผันผวน รอได้ก็รอนะครับ มีโอกาสสูงนะครับที่จะเจอแรงเทขายออกมาอีกระลอกหนึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ราคาสมาคมนะครับ บ่ายมานี้มีการประกาศออกมาถึง 4 ครั้งนะครับ ล่าสุดคือเมื่อตอนบ่าย 3:03 น.โดยทองคำแท่ง 96.5 สมาคมเนี่ยขายออกที่บาทละ 29,750 บาท รับซื้อจะอยู่ที่ 29,650 บาท ทองรูปพรรณครับ ขายออกเนี่ย 30,250 บาท รับซื้อจะอยู่ที่ 29,122 บาท ปรับบวกมา 50 บาทนะครับ จากการประกาศครั้งแรกในส่วนของราคาสมาคมทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ออสซิลิสกันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ออสซิลิสนะครับ 96.5 เนี่ยออสซิลิสรับซื้อจะอยู่ที่ 29,667 บาท รับ ขายออกนะครับ 29,705 บาทนะครับสำหรับราคาเรียลไทม์ออสซิลิสครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเมื่อคืนปิดลบลงมาเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนนะครับได้มีการเทขายทองคำออกมา สาเหตุก็มาจากตลาดของสหรัฐนะครับมีการฟื้นตัวหลังจากที่คุณโจโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณนะครับว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแค่เพียง 0.25% ในเดือนมีนาคม ซึ่งน้อยกว่าที่นักลงทุนนะครับคาดการไว้ว่าจะปรับขึ้นที่ 0.5% บนความยืดเยื้อระหว่างยูเครนและก็รัสเซียนะครับโดยวันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วที่เกิดสงครามในยูเครนและวันนี้นะครับช่วงค่ำเนี่ยรัสเซียกับยูเครนมีการเจรจากันหากว่าตกลงกันได้เนี่ยเราคงได้เห็นทองลงแรงแน่ๆฝากระวังกันไว้ด้วยนะครับตัวเลขสำคัญที่จะมีการประกาศในคืนนี้นะครับเริ่มต้นที่ตอน 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรารายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับจะอยู่ที่ 223,000 ตำแหน่งนะครับตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยที่มีการประกาศออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ 232,000 ตำแหน่งนะครับหากว่าตัวเลขประกาศออกมาแล้วเป็นไปตามนี้ก็จะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำนะครับ ถัดมาครับตอน 4 ทุ่ม ดัชนี PMI นะครับเป็นภาคการผลิตของสถาบัน ISM นะครับตัวเลขคาดการณ์เนี่ยออกมาสูงนะครับจะอยู่ที่ 61.2 ตัวเลขครั้งก่อนครับ 59.9 หากว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาแล้วเป็นไปตามนี้ก็จะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำเช่นกันครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,947 เหรียญนะครับลงมาต่ำสุดเนี่ยที่ 1,914 เหรียญวิ่งอยู่ทั้งหมด 33 เหรียญนะครับราคาทองคำเมื่อวานถือว่าผันผวนมากเลยทีเดียว ในส่วนของกองทุน SPDR นะครับวันนี้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มเนี่ยบวกมาอีกนะครับ 7.84 ตันปัจจุบันจะถือครองจะอยู่ที่ 1,050.22 ตันนะครับแสดงว่ากองทุน SPDR นะครับมองว่าราคาทองคำนะครับยังคงมีโอกาสที่จะได้ไปต่ออยู่นะครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับแนวโน้มเงินบาทก็ยังคงจะแข็งค่าเพราะว่าตอนนี้นะครับภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวนะครับเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแต่ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิดอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยรายวันยังคงอยู่ในระดับสูงวันนี้นะครับเงินบาทจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 32.40 ถึง 32.60 บาทต่อดอลลาร์นะครับ บ่ายวันนี้ก็อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ที่ 32.54 นะครับ 32.54 บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับดอลลาร์เองก็ยังคงมีทิศทางที่จะแข็งค่านะครับคาดว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับที่ดอลลาร์กับทองเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันบ่ายวันนี้นะครับก็ยังคงแข็งค่านะครับอยู่ที่ 97.53 เท่าเดิมเลยครับ จากการเปิดตลาดมาเมื่อเช้านี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลทางด้านเทคนิคกันบ้างครับจากในกราฟ Time Frame ราย 4 ชั่วโมง ราคาทองคำนะครับยังคงไต่ขึ้นในกรอบเส้นหลักนะครับที่เป็นขาขึ้นอยู่แม้ว่าจะมีการย่อลงมาเนี่ยแต่ก็เป็นเพียงการย่อลงมาเพื่อปรับฐานของราคาตอนนี้แรงซื้อและก็แรงขายนะครับพอๆกันเลยยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าจะไปทิศทางไหนการเคลื่อนไหวแบบนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อรอปัจจัยของข่าวในการเลือกทิศทางนะครับ คืนนี้นะครับหากว่าราคาทองคำเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือ 1,930 เหรียญบริเวณนี้นะครับ ไม่ยากครับที่จะขึ้นไปถึง 1,950 เหรียญแต่มีโอกาสสูงครับที่จะเจอแรงเทขายออกมาอีกระลอกหนึ่ง ในส่วนของสัญญาณ RSI เองนะครับที่เป็น indicator ไว้สำหรับวัดโมเมนตัมแรงซื้อและก็แรงขายเนี่ยปัจจุบันก็อยู่เหนือเส้น 50% นะครับ แต่แรงซื้อเนี่ยยังคงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แนะนำนะครับเล่นอยู่ในกรอบระยะสั้นๆเนี่ยเน้นเข้าไวออกไวลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาจะเป็นการดีครับผมก็จะแนะนำแนวรับที่บริเวณนี้เลยครับสั้นๆ 1,913 เหรียญนะครับทองแท่ง 96.5 ก็จะอยู่ประมาณ 29,450 บาท แนวรับถัดไปครับลึกมาหน่อยแล้วก็เป็นแนวรับที่เป็นจิตวิทยาครับคือราคา น่าจะลงไปต่ำกว่านี้ได้ยากนะครับคือ 1,900 เหรียญ ทอง 96.5 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 29,250 บาท เป้าหมายทำกำไรครับหากราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับที่บริเวณ 1,940 เหรียญนะครับ 96.5 ก็จะอยู่ประมาณ 29,800 บาทนะครับ แนวต้านถัดไปครับ 1,950 เหรียญซึ่งราคาน่าจะผ่านไปได้ยากครับบริเวณนี้ ทอง 96.5 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 29,950 บาทนะครับก็อาจจะพิจารณาแบ่งขายทำไรออกมาได้ก่อนนะครับผม สำหรับทองแท่งนะครับแนะนำเลยครับหากว่าราคาเนี่ยดีดตัวลงมา ที่บริเวณ 29,450 ถึง 29,250 บาทนะครับยังคงน่าเก็บสะสมเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆไปก่อนได้ครับ แล้วก็ย้ำเลยนะครับวันนี้นะครับช่วงค่ำเนี่ยรัสเซียกับยูเครนนะครับมีการเจรจากันหากว่าตกลงกันได้นะครับเราคงได้เห็นราคาเนี่ยลงมาแรงแน่ๆเพราะฉะนั้นนะครับมือเปล่ารอได้ก็รอก่อนนะครับฝากระวังกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีกำไรนะครับสวัสดีครับ